วันนี้เรามาทำบ้านลังกระดาษสุดสวยกันบอกเลยว่าเอาไว้ใช้นอนชิวๆใต้ต้นไม้ได้เลยมีหลายๆคอมเมนต์บอกให้ศิลาไปซื้อบ้านไปสร้างบ้านนี่เลยศิลามาสร้างให้ทุกคนดูแล้ว
เรา บอก ก็มี สิ
เราก็ไปดูที่ขั้นตอนแรกกันเลยอุปกรณ์ก็มีไม่มากมีแค่ลังกระดาษและก็แกนกระดาษบอกเลยว่าศิลาก็มีความฝันที่อยากจะได้บ้านนะทุกคนอยากมีบ้านเป็นของตัวเองที่ทั้งปลอดภัยและก็ตกแต่งสวยๆศิลาเป็นคนชอบจัดบ้านมากส่วนของตกแต่งข้างในศิลาก็จะเอาเป็นวอลเปเปอร์มาติดเลย
อุป คือ คน เพราะว่า ส่วน ศิลา
เพื่อทำให้บ้านข้างในดูสวยและมีสีสันนะทุกคนตอนนี้ก็มีผู้ช่วยเพิ่มมาอีกหนึ่งคนก็คือพ่อของศิลานั่นเองจากคลิปที่แล้วที่ศิลาไปจุ่ม
ตอน และ
Baby Three มาศิลาก็จะเอา
ศิลา
Baby Three 50 ตัว
ไปตกแต่ง
ภายในบ้านด้วยนะ และสำหรับใครที่ถามว่าทำไมไม่สร้างบ้านจริง ๆ ไปเลยมาสร้างบ้านลังกระดาษเล่นๆอยู่ทำไมบอกกันเลยนะว่าศิลาเรียนจบม.6
จะ คือ
มา และก็หยุดมา 2 ปี เพื่อที่จะหาเงินไปเรียนต่อในมหาลัยถ้าถามว่าทำไมพ่อแม่ไม่ส่งเรียนล่ะเลี้ยงของศิลาก็ตกงานโดนเลิกจ้างอ่ะทุกคนก็เลยต้องเป็นคนที่ให้เงินพ่อในทุกๆเดือนแทนส่วนแม่ของศิลาก็เป็นแม่บ้านทำความสะอาดอยู่ที่โรงงานถ้าจะส่งศิลาเรียนก็ต้องเป็นหนี้แน่เลยศิลาก็เลยเลือกที่จะหยุดเรียน
และ พ่อ คือโดน ศิลา ส่วน คือ ศิลา
2 ปีที่จะหาเงินไปเรียนด้วยตัวเองนี่แหละนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
เพื่อ เฮ้ย
มันไม่น่าใช่แมวแล้วนะ แต่มันน่าจะเป็นสไปเดอร์แมว สรุปก็คือบ้านจริงก็เอาไว้ตอนเรียนจบแล้วกันนะทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นโครงได้ประมาณนี้แล้วใกล้จะเห็นความสำเร็จแล้วนะก็หยุดทำเพียงเท่านี้ก่อนมากินหมูกระทะกันแบบฉ่ำๆไปมาถึงวันที่
ตอน เหมือน แล้ว ก็ ไปเลย
2 ก็มาถึงขั้นตอนการทำประตูหน้าต่างอะไรก็ว่ากันไปเลยว่าอันนี้จะไม่ใช่บ้านลังกระดาษแบบธรรมดาแน่นอนศิลาจะตกแต่งข้างในให้ดูสวยจึ้งไปเลยศิลาก็จะเอากาวขุ่นมาใช้ที่จะทำให้มันติดกันนะทุกคนมือทุกคนก็คือโดนกาวร้อนกันฉ่ำเลยในส่วนของรอยต่อกระดาษที่มันอ้าอยู่ศิลาก็จะมาแก้ด้วยกาวร้อนเลย
ก็ แล้วบอก เพราะว่า ศิลา เพื่อ แล้ว ใน ศิลา
และในบ้านลังกระดาษนี้ศิลาก็จะเอาไว้นั่งเล่น นอนเล่นเงียบๆคนเดียวบ้านลังกระดาษใต้ต้นไม้ที่จะได้มีลมเย็นๆพัดเข้ามานะตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วให้ดูบริเวณรอบบ้านกันเลย
เป็น ตอน
ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะทุกคน และบอกเลยว่าบ้านลังกระดาษหลังนี้ก็มีความแข็งแรงอยู่นะ
แล้ว
ลมก็ไม่กลัว แดดก็ไม่กลัว แต่ถ้าฝน อันนี้ก็กลัวอยู่ น้องแมวก็มาป่วนศิลาตลอดเลยนะทุกคนบอกเลยว่าทำไม่เป็นสุขเลย
คือ
ถึงขั้นตอนการย้ายข้าวของเข้ามาในบ้านลังกระดาษแล้วนะ คือบอกเลยว่าเข้ายากมากเพราะว่าประตูเล็กมาก เอาที่นอนเข้ามาก็จะได้ประมาณนี้เลย คือบอกเลยว่าตอนนี้ตกแต่งบ้านใกล้เสร็จแล้วศิลาเห็นบ้านตัวเองครั้งแรกก็คืออึ้งไปเลยอะพร้อมจะไปดูกันหรือยังทุกคน
คือ
นับ 1 2 3ไปดูกันเลย และนี่ก็คือบ้านลังกระดาษของเต้าศิลาเอง คือมองจากภายนอกมาไม่คิดเลยว่าภายในจะเป็นแบบนี้บอกเลยว่ามองภายในรู้สึกว่าไม่ใช่บ้านลังกระดาษเลย
คือ
คือมันดูน่ารักและมันดูสดใสถ้าติดแอร์ได้ก็จะติดแต่ทุกคนน้อง
คือ ส่วน
Baby Three แต่ละตัวก็คือน่ารักทุกตัวเลยมันอาจจะลำบากตอนก้มเข้าก้มออกนะทุกคนพอมาอยู่ข้างในก็คืออบอุ่นมาก
มัน แต่
พอมองแบบนี้ก็คือมีความสุขมากเลยทุกคนยิ่งดึกเท่าไหร่ก็ยิ่งสวย
ยิ่ง
และตอนพ่อศิลามาเห็นนะทุกคนมาดูกันว่าพ่อจะพูดยังไง
นอนนี่เลย สวยดีนี่
นี
ขอบ่ใจนี่ โอ้โห เอาได้เลยพ่อเลย
คะแนนเต็ม 10 ทุกคนให้เท่าไหร่กับบ้านลังกระดาษในครั้งนี้ ลองคอมเมนต์มาหน่อย